สองคือเพิ่มคุณภาพการสังเคราะห์แสง เมื่อเพิ่มคุณภาพการสังเคราะห์แสงได้แล้วนั้น เราเห็นสังเกตได้จากใบ ลำดับต่อไป สารอาหารที่เกิดจากการปรุงในใบก็จะสามารถเคลื่อนที่สู่ผลได้ หรือการเคลื่อนที่เข้าสู่การสร้างดอกและผลได้เป็นลำดับต่อไป อย่าลืมว่า กรณียกตัวอย่างเช่น แคลเซียม จะไม่สามารถเดินทางไปสู่ผลได้ จะต้องใช้การนำพาและตัวที่นำพาเป็นพาหนะ ได้ดีนั่นก็คือ โปรตีนไนโตรเจนนั่นเอง นะคะ ดังนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดกระบวนการสร้างเนื้อในผลไม้ขึ้นมา กระบวนการสร้างเนื้อนี้แน่นอนจะต้องมีตัวแร่ธาตุโพแทสเซียมเข้ามาเกี่ยวข้อง แร่ธาตุโพแทสเซียมที่จับคู่มากับโมเลกุลของโปรตีน จะสามารถสร้างเนื้อเยื่อ ได้ดีถึงดีมาก เพราะว่า โพแทสเซียมเนี่ยถ้าใส่แยก เขาก็จะต้องใช้พลังงานเพิ่มในการพาไปที่ผล แต่ถ้าไปกับโปรตีนก็จะไปได้เลย เป็นสาเหตุว่าทำไม เราใช้โปรตีน ในการนำพาตัวโพแทสเซียมเข้าไปพร้อมโมเลกุลของตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณภาพของเนื้อทุเรียนเนี่ยดีกว่าทุเรียนทั่วไปค่ะ